วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตำรวจท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยาได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่วัดใหญ่ชัยมงคล ว่าพบกระเป๋าสตางค์ตกหล่นอยู่บริเวณภายในวัด คาดว่าน่าจะเป็นของนักท่องเที่ยว จึงได้เดินทางไปตรวจสอบ ปรากฏว่ากระเป๋าสตางค์ดังกล่าว เป็นของนางนาตาลีโจแอนเชนเนียน ชาวฝรั่งเศส เมื่อเปิดกระเป๋า พบเงินต่างประเทศ และเงินไทยรวมประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท บัตรเครดิต และบัตรอื่นๆรวม ห้า ใบ จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่า นางนาตาลีเป็นนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศส จะเดินทางกลับในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที โดยสายการบินเตอร์กิช ตำรวจท่องเที่ยวสนามบินสุวรรณภูมิ จึงได้ประสานไปยังสายการบินเตอร์กิช ก่อนส่งมอบกระเป๋าสตางค์คืนให้แก่นางนาตาลี ตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆ และทรัพย์สินอยู่ครบ กระเป๋าสตางค์ใบนี้ได้เดินทางไปถึงมือนางนาตาลีได้ทันเวลา
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ C'est tout. Thanks a lot. It's very, very nice.
Thank you, thank
ผู้อยู่เบื้องหลังการสร้างชื่อเสียงในครั้งนี้ คือป้าสงบควรคนอง อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี เจ้าหน้าที่เฝ้าห้องน้ำที่วัดใหญ่ชัยมงคล คือคนนำกระเป๋าสตางค์มอบให้กับตำรวจท่องเที่ยว มากกว่า สามสิบ ปีที่ทำหน้าที่รักษาความสะอาดห้องน้ำวัดใหญ่ และทุกครั้งที่เก็บของได้ ป้าสงบก็จะนำส่งคืนเจ้าของทุกครั้ง
ครับ
ป้าก็โทรบอกสมพงษ์เจ้าหน้าที่ของวัดตำรวจ
อืม
ป้าก็ไม่ค้นป้าก็ไม่เอาไม่ดู
อืม อ๋อ ก็คือส่งส่งต่อ
จนเช้า จ้ะ
ส่งต่อให้กับ
ส่งต่อให้ตำรวจ
ความซื่อสัตย์ของคนไทยเป็นการสร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไปยังนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สงบควรคนอง ผู้เสียสละเพื่อสังคม